ทุกกระทรวงที่ มาร่วมกันในวันนี้นะครับต่างมีส่วนร่วมในการพัฒนา แพลตฟอร์มการให้บริการและนวัตกรรมต่างๆด้านดิจิทัล มีการพัฒนาแพลตฟอร์ม โคลิงที่เชื่อมต่อระบบฐานข้อมูลโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขทั้งระบบการวินิจฉัย การบริหารจัดการเตียงและทรัพยากร ตลอดจนระบบดูแลผู้ป่วย Home Isolation เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนเตียงให้บริการ แก่ผู้ป่วยในสถานพยาบาลและช่วย ส่งข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้ให้กับ ระบบการแพทย์ฉุกเฉินให้ เข้าถึงผู้ป่วยเพื่อนำผู้ป่วยไปรับการรักษาพยาบาลที่ เหมาะสม สมควรแก่ โรคที่เขาเป็นอยู่นะครับ ดิจิทัลคือหัวใจสำคัญ ของ การใช้ชีวิตแบบ New Normal ซึ่งการเชื่อมข้อมูลสุขภาพจะช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการรักษา ได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ผมได้เห็นตัวอย่างที่ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกระทรวงสาธารณสุข ได้ ร่วมกัน จัดระบบ การรักษา โรคมะเร็ง ที่เรียกว่า Cancer Everywhere Everywhere หมายความว่า ผู้ป่วยโรคมะเร็งสามารถเข้ารับการรักษา ได้ในทุกสถาน บริการพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งฐานข้อมูลทะเบียนมะเร็งทำให้ นโยบายมะเร็งรักษาทุกที่เกิดขึ้นได้ ผู้ป่วยไม่ต้องเดินทาง เป็นระยะเวลาที่ ใช้เวลานาน แล้วก็เป็นระยะทางที่ไกลนะครับแต่ก็สามารถได้รับคิวโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลา ไปรอคิวที่มีความยาวนาน ในโรงพยาบาลต่างๆการพัฒนาระบบสารสนเทศขึ้นมาต้องทำให้ประชาชน สามารถ เข้าถึงการบริการได้ง่ายขึ้นและมีความการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลเหล่านั้นด้วยจึงจะ ได้รับการยอมรับจากผู้ใช้งาน ที่ผ่านมา ทั้งสามกระทรวงได้ มีความร่วมมือกันในการเชื่อมข้อมูลสุขภาพเพื่อให้ความสะดวกในการดูแลผู้ป่วย และ มีอีกสามกองทุนเช่น สำนักงาน ประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับสำนักงานประกันสังคม แล้วก็กองทุนที่เป็น ดูแลข้าราชการเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล มา โดยตลอดตั้งแต่เรามีเรื่องของระบบประกันสุขภาพนะครับผมหวังว่าการบูรณาการข้อมูล ผ่านความร่วมมือการปฏิรูประบบสาธารณสุข Big Rock หนึ่งยุติโรคระบาดด้วย นวัตกรรมโดยการเชื่อมฐานข้อมูล สาธารณสุขแบบบูรณาการจะนำไปสู่การสร้าง แพลตฟอร์มที่ เป็นกลางเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลจากทุกฐานข้อมูล ที่มีอยู่นะครับประเทศไทยของเรามีความจำเป็นจะต้องมีหน่วยงานกลางในการรวบรวมรวบรวมข้อมูลเหล่านี้เข้าด้วยกัน ซึ่งกระทรวงสาธารณสุข ฝ่ายเดียวคงไม่สามารถที่จะ ทำได้สำเร็จนะครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่กำกับ ดูแลการให้บริการสุขภาพของประเทศ และ ได้ มอบนโยบายให้ทาง กระทรวงสาธารณสุขได้พัฒนาศูนย์กลาง ข้อมูลสุขภาพที่ได้มาตรฐาน และมีความปลอดภัย แต่การรวบรวมข้อมูลสุขภาพจากสังกัดต่างๆเราต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งจาก กระทรวงที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ทั้งสามกระทรวงนะครับและเมื่อมีข้อข้อมูลศูนย์กลางเมื่อมีศูนย์กลางข้อมูลสุขภาพ นี้แล้วนะครับความเข้มแข็ง ก็จะเกิดขึ้นต่อระบบการสาธารณสุขของเรา เราอาจจะ สามารถยกระดับปรับให้เป็นหน่วยงานกลางของประเทศ เช่นเป็น การใช้คำว่าสำนักงาน สุขภาพดิจิทัลแห่งชาติซึ่ง เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ ประชาชนก็ ยัง มีความหวังแล้วก็รอสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นอยู่นะครับการปฏิรูประบบสาธารณสุขมีความจำเป็นที่ใช้ข้อมูลที่ถูกต้อง ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันพัฒนาระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยความเร่งด่วนเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา กัน ถึงแม้ว่าการเชื่อมต่อกันอาจจะไม่สมบูรณ์มากนักเราก็สามารถที่จะร่วมกันทำให้เกิด บูรณาการทำให้ ระบบต่างๆเข้มแข็งขึ้นมาได้นะครับ ในสถานการณ์นี้ผมทราบว่าทุกทุกท่านได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วจากความร่วมมือในครั้งนี้ จะทำให้พวกเราได้ ไปสู่การ เชื่อมโยงการแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพอย่างสมบูรณ์ปัญหาสุขภาพได้รับการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพนำไปสู่การวางแผน ทางด้านสาธารณสุขของประเทศที่ยั่งยืน มีการจัดสรร ทรัพยากรต่างๆอย่างคุ้มค่าลดการสูญเสียชีวิตจากโรคต่างๆทำให้ประชาชนคนไทยทุกคน จะได้มีชีวิต ที่ดีมีคุณภาพสุขอนามัยที่ดีประเทศชาติมีความมั่นคงด้านสุขภาพ เศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต